สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเด็ดมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง หมาหันเวียดนามจ้า เบิ่งขั้นตอนวิธีการเพิ่นเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแหน่ หนังเหลืองกรอบ เบิ่งไปเบิ่งมาก็สีเป็นตากินอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่แข้วนี่ติกีกซีกอยู่นี่ สีสันมันก็เบิ่งเป็นตากินอยู่เดะเนาะจ้ะ แต่ว่าเราสิกล้ากินบ่ เอ้ย เจ้าเบิ่งแหน่น่ะ เหลือง พู้นน่ะค่ะ เขาเอาไปหั่นบัดนี้ กินบ่จ้ะพี่น้อง